จากแสงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่างมุ้งลวดเข้ามาในห้อง ทำให้เห็นชัดพอสมควรว่า มีใครคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ที่ปลายตีนเตียง ลักษณะเป็นชายร่างผอมสูง สวมใส่เสื้อกางเกงสีทึมๆหน้าเสี้ยมจมูกยาว ตาลึกน่ากลัวมาก แวบแรกที่เห็นทำเอาตัวเย็นเฉียบ นอนตัวแข็งไม่กล้ากระดุกกระดิก แต่ยังแข็งใจมองดูมันต่อไปอีก มันหันหน้าไปทางเตียงนอนของพี่แหววกับลูกซึ่งกำลังหลับสนิท ยังไม่ทันรู้ว่ามีคนตื่นขึ้นมาเห็นมัน จึงรำพึงขึ้นเบาๆเหมือนพูดกับตัวเอง
ผู้หญิงคนนั้นสวยเหลือเกิน อยากเอาตัวไปอยู่ด้วย แต่กลัวพระที่สายสร้อยคอ จะทำยังไงดี
กล่าวขาดคำร่างลึกลับก็เลือนหายไป